ที่เราได้มาเจอกันนะครับ คือเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตนเองก่อนแล้วก็ทีมงานที่มาด้วยกันนะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิตวัฒน์บุญทวีนะครับ ประจำอยู่ที่สาขาธุรกิจอาหารและโภชนาการ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับ ส่วนท่านที่มาด้วยวันนี้ก็จะมีท่านที่สองท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์รัชดาอุยยืนยงครับ เรียกว่าอาจารย์อั๋นครับ อยู่สังกัดธุรกิจอาหารและโภชนาการเหมือนกันครับ แล้วก็มีน้องฝ้ายครับ เจ้าหน้าที่ห้องสมุดแล้วก็กิจการนักศึกษาครับ แล้วก็มีนักศึกษาใส่เสื้อสีชมพูมาด้วยกัน1คันรถตู้ครับ มี <laughs> 1คันรถตู้มาเยอะมาก มีทั้งหมด7คนครับ รวมทั้งเด็กรถตู้มีทั้งหมด12คนนะครับเนาะ แล้วก็ช่วงที่รอท่านคณบดีกำลังเดินทางมาคาดว่าน่าจะถึงเร็วๆนี้ เดี๋ยวจะขออนุญาตคุยแล้วก็ชี้แจงวัตถุประสงค์ของการมาเจอกันในครั้งนี้ก่อนว่าเรามาทำอะไรด้วยกันนะครับเนาะ ที่วัตถุประสงค์ของการมาในครั้งนี้คือจริงๆมันเป็นโครงการของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศนะครับ รวมไปถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีของเราด้วย ซึ่งเป็นนโยบายของรัชกาลที่ 10 ในหลวงของเราองค์ปัจจุบัน ท่านให้ยุทธศาสตร์ของการพัฒนาประเทศไทยบอกว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น คุณจะต้องมาช่วยกันดูแลท้องถิ่นร่วมกัน พอเขาว่ามาดูแลท้องถิ่นร่วมกันปุ๊บมหาวิทยาลัยก็ได้โจทย์มาว่าเราจะต้องลงพื้นที่บริบทของจังหวัดอุบลราชธานี เลือกพื้นที่เป้าหมายในการลงมา ยกระดับของเศรษฐกิจรายได้ของชุมชน ฉะนั้นก็คือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่โชคดีที่คณะเกษตรได้เลือกพื้นที่แห่งนี้ในการที่จะพัฒนาหรือยกระดับอาชีพรายได้ของพวกเรานะครับลักษณะที่เกิดขึ้นก็คือเป็นโครงการของ
ครับ
รัชกาลที่ 10 และก็เป็นโครงการของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เพื่อพัฒนาชุมชนร่วมกันประมาณนี้ครับเนาะ หลังจากที่เรามาเลือกพื้นที่เสร็จสรรพแล้วหลังจากที่จะทำกิจกรรมร่วมกันแล้ว เราจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคต ในโครงการตัวนี้ชื่อโครงการเต็มๆก็คือโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ชื่อมันก็บอกว่าพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับฐานรากนะครับ คือสิ่งเป้าประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เลยก็คือ ชุมชนที่เป็นพื้นที่เป้าหมายจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับจำฟังผมไว้ให้ดีนะ ต้องมีรายได้เพิ่มขึ้น อย่างน้อยๆถ้าเราเข้าร่วมกิจกรรมก็คือเป้าหมายในชุมชนนี้ต้องมีเข้าร่วมอย่างน้อย 30 ครัวเรือนนะครับ 30 ครัวเรือนต้องทำกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบล ใน 30 ครัวเรือนจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย 10% ก็คือก็ กี่หารก็คือ 30 ครัวเรือนคิดไป 10% ของ 30 ครัวเรือนจะต้องมีรายได้เพิ่มขึ้น ใน 30 ครัวเรือนไม่ขึ้นไปทั้งหมดก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่อย่างน้อยๆขอให้ขึ้น 10% ของจำนวนสมาชิกนะครับเนาะ
ครับ
แล้วจำที่ จุดประสงค์ที่2คือจะต้องมีอาชีพใหม่เกิดขึ้นอีกหนึ่งอาชีพ อาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นอาชีพคือณตอนนี้เราไม่รู้มันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่มาที่ไปว่าอ๋อมันต้องถึงมาคุยกันวันนี้ว่าเราคาดหวังเราอยากจะทำอาชีพอะไรเพิ่มขึ้นจากที่เราทำอยู่ปัจจุบันแล้วกลายเป็นอาชีพใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอาชีพ step ต่อไปก็คือทำอาชีพที่มีอยู่ปัจจุบันนี้แหละให้มันมีรายได้เกิดขึ้นแล้วมันจะไปย้อนกลับไปตัววัตถุประสงค์ข้อที่1เพื่อเป็นการยกระดับ นะครับที่สำคัญคือตัววัตถุประสงค์อื่นก็คือเพื่อเป็นการส่งเสริมหรือสร้างการรับรู้ของคนที่อยู่บริเวณรอบนอกของอุบลราชธานีรวมไปถึงของประเทศไทยเนี่ยรู้จักชุมชนท้องถิ่นที่เป็นพื้นที่เป้าหมายของโครงการ นะอย่างน้อยๆก็คือเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับท้องถิ่นของเราประมาณนี้ครับเนาะคือวัตถุประสงค์หลักๆจะมีคร่าวๆประมาณนี้แต่อย่างน้อยๆสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ เราจะต้องอยู่ด้วยกันจากวันนี้จนถึง เดือนธันวาคมนะครับ <laughs> เรามีสัญญาใจว่าเราจะอยู่ด้วยกันยาวๆอยู่กันไปเรื่อยๆทีมงานผมและพวกผมจะต้องลงพื้นที่แบบทีหน่อยคำว่าลงพื้นที่ก็คือมาเก็บข้อมูล มาอบรมการสร้างอาชีพมาติดตามงานมาพานักศึกษามาทำกิจกรรมร่วมอย่างน้อยๆก็คือระยะเวลาที่จะเกิดขึ้นเราจะมีอาชีพร่วมกันเรามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเรารู้จักกันมากขึ้นแล้วก็จะมีการ ลงสื่อโซเชียลเพิ่มมากขึ้นวัตถุประสงค์คร่าวๆประมาณนี้นะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยว อาจจะให้ทุกท่านรีแลกซ์ก่อนดูชื่อเกรงๆตัวผมก็เกรงครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าท่านคณบดีเดินทางมาถึงก็จะทำพิธีกล่าวเปิดแบบเป็นทางการนะครับเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเมื่อกี้ผมลืมแนะนำตัวเองชื่อเล่นชื่ออาจารย์ชื่ออาจารย์เล็กนะครับ ชื่ออาจารย์เล็กเรียกง่ายๆเลยอาจารย์เล็กครับ
ครับผม
เดี๋ยวขออนุญาต วางไมค์ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกสักครู่หนึ่งครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ครับ
สาเหตุที่ได้ขึ้นมา เพราะว่า เห็นพี่น้องชุมชนบ้านหนองผักแวน นะเพิ่นขึ้นไปเก็บเห็ดอยู่บนภูซึ่งภูด้านทองนะที่เขามองเห็นด้านหน้า นะเพิ่นถ่ายภาพแล้วมันก็โพสต์ลงไป พอดีอยู่ด้านหลังจะมีหินที่งาม ผมเห็นเราสะดุดตา คิดเลยว่าหินก้อนนี้น่าสนใจ บ้านเฮามีหินงามแบบนี้บอกก็เลยทักเขามาถาม นะมาถามผ่านเฟซ บอกว่าหินก้อนนี้เนี่ยอยู่ไสเพิ่นบอกว่าอยู่ภูด่านทอง ผมก็เลยประสานมาหาผู้นำผู้บ้านหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าพาขึ้นภูด่านทองได้บ่อยากเห็นหินก้อนนี้ เมื่อปี61นะผมก็ขึ้นไปตามหาหินอยู่บนภูด่านทองผู้ใหญ่บ้านพาขึ้นไปผู้ใหญ่บ้านก็บ่เห็นคือกันว่าอยู่ไสเพิ่นพาเลาะจนหอบภู ไปเลาะหอบภูนี่คือไปแต่ละจุดนี่คือบนภูด่านทองนี่จะมีหิน ที่สวยงามมากแต่ละจุดแต่ละจุดที่ผมไปเห็น 20-30 จุดผมถ่ายภาพเก็บไว้แต่ละจุดแต่ละจุดผมก็เลยมาคุยกับผู้นำ ในหมู่บ้านบอกว่า ภูเฮางามเด้บ่แพ้บ่อนอื่น นะเพราะว่าผมเคยไปที่อื่นนี่เขาจะมีแค่จุดเดียวเขาก็สร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ แต่บนภูด่านทองนี่ผมไปหม่องใดมันก็งาม ผมก็เลยว่ามันพัฒนาได้ได้ผู้ใหญ่บ้านซอยกันเนาะ ผู้ใหญ่บ้านก็รับปาก ก็ได้เริ่มมาพัฒนา ผมพาชุมชนพัฒนาภูด่านทองถ่ายภาพแล้วก็ลงโซเชียล นะจนมีช่างภาพหลายๆท่านนะโดยเฉพาะอาจารย์เรืองประทินเขียวสด ผู้บุกเบิกสร้าง 3,000 โบก นะครับเพิ่นเห็น เพิ่นก็เลยบอกว่าเสียงตอด พาอาจารย์ขึ้นไปเบิ่งแน่ ก็เลยได้ขึ้นไปนอนบนภูเพื่อเก็บแสง ถ่ายดาวคือมันถ่ายได้ทุกอย่างข้างบน นะอาจารย์เรืองประทินท่านเป็นช่างภาพท่านถ่ายภาพแล้วท่านโพสต์ออกไปนี่คือกลุ่มช่างภาพเห็นนี่คือ อยากมาที่นี่ ก็เลยตั้งแต่ปี61เราก็พัฒนามาเรื่อยๆนะ ผม มาหาชุมชนผมบอกว่าผมสิพาพัฒนาปีเดียวเด้อเพราะว่าผมกับมีงาน มีภาระก็คือจากมาพาพี่น้องเฮ็ดตลอดนี่คือสิบ่ได้ผมคือสิได้ซอยพัฒนาปีเดียวนี่ล่ะ ผมบอกกับชุมชนจังซี่ ทางคณะกรรมการเพิ่นก็เลยบอกว่า ซอยอีกซะอย่าฟ้าวไปเถอะเพราะว่าผมมาส่งเสริมมานะผมเฮ็ดจิตอาสาส่งเสริมเพราะว่าช่วงที่ผมจัดรายการแต่ก่อนนี่คือผมเป็นเครือข่ายครับท้าวอนุชิต ลีลาศสง่างาม ครับท่านก็ดึงเข้าไปในกลุ่ม สายตรงสารกลาง เป็นสื่อสายตรงสารกลาง ในยุคท่านผู้ว่าชวนสิรินันพร ท่านก็จะพาลงไปพัฒนาแล้วก็ไปถ่ายภาพสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดอุบลราชธานี ท่านก็ พยายามเล่าให้ฟังว่าถ้าชุมชนเกิดท่องเที่ยวขึ้นมานี่คือมันจะสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน แล้วก็ให้ชุมชนนี้ได้รู้จัก หวงแหนพื้นที่ถิ่นกำเนิดตัวเองนั่นคือคำปรารภจากท่านชวนสิรินันพรสมัยนั้น นะ ผมก็เลยจำตรงนั้นมาแล้วก็ดำเนินงานมาเรื่อยๆคือเป็นจิตอาสาจนมาพบที่บ้านหนองผักแว่น พอผ่านไปปีหนึ่งผมบอกว่าผมมาส่งเสริมนี่คือให้ชุมชนได้เรียนรู้ว่าของดีบ้านเรานี่มีก็จะให้ชุมชนนี่ส่งเสริมเจ้าของเอง เพราะว่าผมสิซอยได้ปีหนึ่งเพิ่นก็เลยขอว่าให้ซอยอีก พอเพิ่นขอว่าให้ซอยอีกผมก็เลยเว้าเล่นๆไปว่าถ้าอยากให้อยู่ซอยก็หาหม่องให้อยู่ที่ ผมบ่ได้เป็นคนบ้านหนองผักแวนเด้สิให้มาซอยบ้านหนองผักแวนโดยที่บ่ได้มีค่าจ้างอีหยังนี่ เพราะว่าเราทำด้วยหัวใจนะครับอาจารย์ ผมเว้าไปคำนี่ พ่อมือรุ่นมา ผมก็นึกว่าเป็นเว้าเล่น อยากมาอยู่นำอีหลีบ่มาอยู่ที่ล่ะนะครับผู้ใหญ่บ้านที่เพิ่นมาบ่หันนะ พื้นที่ตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ผู้ใหญ่บ้าน นี่พื้นที่สวนฮักแพงนี่ นะเพิ่นก็แบ่งให้อีหลี นะเพิ่นอยากให้มาอยู่นำ นะพอดีเพิ่นแบ่งให้ผมก็ได้มาทีแรกว่าจะมาสร้างสวน ไว้พักผ่อนเพราะว่ามันอยู่ใกล้หม่องท่องเที่ยว แต่ พอได้มาพัฒนามาเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าชุมชนเขาเริ่มมีรายได้มีการพัฒนานะครับ ผมก็เลยบอกว่าพอผ่านไปปีที่2ผ่านไปแล้วมันมีนักท่องเที่ยวมา คือนักท่องเที่ยวที่ประสานเข้ามานี่นักท่องเที่ยวจะถามว่า มีหม่องพักบ่ บ้านหนองผักแวนใกล้ๆภูด่านทองมีหม่องพักบ่คือ บางท่านก็ไม่สะดวกที่จะไปแคมป์ข้างบน เพิ่นจะบอกว่าอยากนอนในหมู่บ้านผมก็เลยเอ้า เฮ็ดจั่งใดสิมีบ่อนพัก ก็คุยกับทีมงานไปศึกษาต่างๆเฮ็ดจั่งใดบ้านเฮาสิมีบ่อนพักก็เลยมาประชุมกับชุมชนบอกว่า เฮาต้องเฮ็ดเป็นโฮมสเตย์ เฮ็ดเป็นโฮมสเตย์บางคนก็เว้าไปถึงว่าเฮ็ดรีสอร์ทได้บ่แต่ตรงนี้นี่พื้นที่ตรงนี้นี่คือเราทำรีสอร์ททำใหญ่กว่านั้นไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีเอกสารสิทธิ์ เป็นหมู่บ้านที่ยังไม่ทันมีเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่บ้านหนองผักแวนนี่ทั้งหมู่บ้านนี่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์สักราย เป็นภบท5มันก็เลยเฮ็ดหยังบ่ได้ สิ่งที่ได้นี่ทั้งท่องเที่ยวมันก็แนะนำว่า ให้ได้คือโฮมสเตย์ คือให้ชาวบ้านนี่พัฒนาบ้านเจ้าของเฮือนเจ้าของแล้วก็เอานักท่องเที่ยวมาพักนำ เป็นโฮมสเตย์ผมบอกกับชาวบ้านอยู่ปีหนึ่งเต็มๆเรื่องโฮมสเตย์ ไปย่ำไหนประชุมย่ำประชุมผู้ใหญ่บ้านประชุมผมเข้าประชุมนำเล่าเรื่องโฮมสเตย์ว่าพี่น้องมาเท่าเอาบ่ยกมือเบิดสุคน แต่สรุปแล้วบ่ฮู้ว่าโฮมสเตย์คือหยัง คือพ่อแต่รีสอร์ทเฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาสิเฮ็ดได้เฮ็ดจังได๋สิมีแอร์ติดเฮ็ดจังได๋สิมีโซฟางามๆเฮ็ดจังได๋สิมีทีวีมีตู้เย็นคืออีนางมันพาไปเที่ยวนั่นนะของเขาเขาไปแล้วอุ้ยเฮามาสิมีเงินเฮ็ด เพิ่นคิดจังซั่น ผมก็เลยว่าเอ้าบ่ได้แล้ว พี่น้องบ่ฮู้จักโฮมสเตย์ก็เลยเป็นที่มาผมก็เลยไปหาเฮือนเก่านี่เฮือนเก่าเฮือนมูลเพิ่นสิขายแล้วล่ะ เพิ่นสิขายให้รถ10ล้อเขาแล้วเฮือนมูล ก็เลยขอเพิ่นว่าข่อยขอซะข่อยสิมาเฮ็ดศาลาให้พี่น้องเบิ่ง นี่บ้านหลังนี้นี่จากเฮือนมูลเฮือนเก่าเอามาเฮ็ดให้เบิ่งว่าโฮมสเตย์เฮาประมาณใด สวนฮักแพงเกิดขึ้นนี่คือเกิดขึ้นโดยทำเป็นต้นแบบให้ชุมชนได้รู้ ผมก็จัดเป็นสวนนี่ละนี่พื้นที่น้อยๆบ่มีที่ดินบ่มีหยังผมก็เอามาจกเป็นคลองเป็น แบบสไตล์โคกหนองนา นี่ยายหวีผู้เฒ่าผู้แก่ผ่านไปนี่ยายตีบผ่านไปนี่บอกว่าโอ้ยดินเจ้าบ่มีเราจะมาจกให้เป็นหนองให้หยังอีก เจ้าคือบ่จงไว้ หนองแต่ก่อนเป็นคลองน้อยๆผมก็เอารถแมคโครมาดันขึ้นให้มันใหญ่ เพราะว่าคือ ให้มันเป็นภาพ มันเป็นทางน้ำที่ไหลลงมาจากภูลงไปสู่ลำห้วย นะเป็นคลองจากภู ผมก็ให้มันใหญ่ขึ้นเพื่ออย่างเพื่อให้มันเก็บกักน้ำได้ ให้พี่น้องได้เห็นว่านี่คือการที่เราทำโฮมสเตย์สไตล์ท่องเที่ยวเฮาเฮ็ดจังใด คือเฮาสามารถที่จะใส่พื้นที่ในชุมชนเฮานี่เฮ็ดได้ พี่น้องที่แรกก็ เสียงตอดเราสิเฮ็ดอีหยัง กายไปกายมากอะ3 ปีตั้งแต่ปี61นะมาช่วงโควิดครับมีเวลาได้ปลูกต้นไม้หลายแน่เพราะว่าไปไสบ่ได้ เพิ่นบ่ให้ไปไสผมก็อยู่แต่สวน นะสถานีก็บ่ได้จัดร้านกาแฟก็ได้หยุดเพราะว่าเพิ่น ไอ้ ล็อกดาวน์เนาะช่วงโควิดบ่ให้ไปไสเลยผมก็ได้มาเฮ็ดอยู่สวนนี่ต้นไม้ทุกต้นคือปลูกเองกับมือ นะผ่านไปแต่เลยเฮ็ดให้ชุมชนนี่ได้เห็นเป็นต้นแบบว่าผมอยากสร้างชุมชนให้มีแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ชุมชนมีรายได้จากงานท่องเที่ยว6 ปีผ่านไป คือเฮาใส่ชุมชนดูแลชุมชน แล้วก็สร้างโดยมือชุมชน ยังบ่ทันได้รับงบประมาณใดๆจากหน่วยงานในพื้นที่แล้วก็ภูด่านทองตอนนี้นี่คือ ยังบ่ทันได้เข้าสู่ระบบ เพราะว่ายังเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่อยู่ นะครับทั้งหน่วยงานเพิ่นยังบ่ทันได้รับจดคือทั้งอบต.ที่เพิ่นดูแลเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เอาเข้าไปแล้วก็โครงการอาชีพต่างๆ 3-4 ปีที่ผ่านมานี่คือ ผมพยายาม ต่อสู้แล้วก็ พาพี่พาน้องเฮ็ดกิจกรรมต่างๆโดยใส่ฐานก็คือสวนฮักแพงจุดนี้ นะฮะจังว่าหลายๆท่านคือจังอาจารย์มาเอ้าคือหม่องพักแรมแท้คือหม่องพักค่ายแท้นี่คือสวนเรียนรู้ ที่แรกตั้งใจจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้ ถ้าคำว่าศูนย์เนี่ยมันจะเป็นจดทะเบียน ต้องทำให้มันถูกต้องผมก็เลยหลีกเลี่ยงคำว่าศูนย์มาเป็นสวน เพราะว่าคือ เขาจะให้มันง่ายที่สุดไอ้ง่ายที่สุดนี่มันเป็นแนวอื่นให้มันเข้าถึงชุมชนได้มากที่สุด ถ้าสิ่งไหนที่มันไปเกี่ยวแก่กับเอกสารหรือว่าไปดำเนินการเรื่องนั้นเรื่องนี้ชุมชนเนี่ยคือจะอวยหลังออกเลย คอยขี้ข้านไปย่างแนวนั้นแนวนี้ ผมก็เลยใส่คำว่าสวนเรียนรู้ก็คือเอาสวนเท่านี้ล่ะตอนนี้ทั้งยายหวีก็กำลังเฮ็ดเป็นอยู่สวนน้ำทั้งผุนน้องกุ้ง อยู่ใกล้ๆนี่ก็สิผ้าเฮ็ด ยายหน่อยสิผ้าเฮ็ด
ยายก็ปลูกสวน
คือจุดนี้นี่ จะพยายามนะครับ สร้างให้มันเป็นตลาดชุมชนให้ได้พี่น้องมีบักหอยสิมาผ้าว่างขายผมถมดินอยู่ข้างทางขออนุญาตทั้งทางหลวงชนบทเพิ่นว่าที่ตรงนี้ผมขอใส่ประโยชน์ได้บ่ผมจะเอาดินมาถมให้ทางมันกว้าง ผมคิดอยากเฮ็ดตลาด เพราะว่าถนนเส้นนี้นี่คือมันกว้างหน้าทางมันกว้างเพิ่นก็บอกว่าถมได้เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดอีหยังปลูกสร้างกีดขวางหยังเฮาก็สามารถใส่ประโยชน์ได้ผมจะพาชุมชนทำเป็นตลาดการค้าชุมชน เก็บเฮ็ดได้สิพาพี่น้องเอาแค่มาวางขายอยู่หน้าทางนี่จะว่าผมเฮ็ดไว้แบบนี้ ขวยกินนู่นได้ผมสิพามาวางขายอยู่ตรงนี้ขุดกระปูขัวบ่หอย ใส่เบ็ดได้ปลาผมสิพาวางขายอยู่ดีให้เป็นตลาดชุมชนนี่คือความตั้งใจ นะครับ ก็ แล้วในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมานี่สิ่งที่ผมพยายามเฮ็ดคือขับเคลื่อนงานกลุ่มวิสาหกิจ ใน บ้านหนองพะแวนนี่ก็เคยร่วมกลุ่มกัน2 ปีแรก แล้วก็ในช่วงที่ทำคือเราใช้จิตอาสาในการทำงานก็คือกลุ่มที่มาเบื้องต้นวันนี้นี่คือเป็นกลุ่มจิตอาสาเบื้องต้น ที่แบบว่า ร่วมน้ำกันตั้งแต่ที่แรกเมื่อยบันไดกับสู่น้ำกันบ่ถอยบ่หนีเพราะว่าเอาใจ เราเริ่มจากใจในการทำจิตอาสานะสิ่งท่านแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะครับคนนี้ครับ คุณหมอดอกอ้อวันนี้นี่ผม ต้องขอบคุณมากๆนะครับลุงเว้นนะครับ
พี่อ้อเชิญข้างหน้าเลยค่ะเชิญข้างหน้าเชิญข้างหน้าให้หน่อย
จริงๆช่วง4 โมงฮอดเที่ยงนี่ เป็นช่วงที่หมอใหญ่เพิ่นมาโอ้ยเอ่ยคือสิไปได้เราอะ
เชิญคุณหมอไม่ได้
คนนี้เป็นนางแบบประจำสวนแล้วก็เป็นนางแบบจิตอาสาของอำเภอโพไซ
สวัสดีครับ
นะครับเพิ่งไปเดินที่โอท็อปมาแล้วก็ลายผ้าตรงนี้นี่คือลายผ้าจากชุมชนที่สวนฮักแพงไปส่งเสริม
จังหวัด
เขาเอาผ้ามัดมี ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าเราไปบวกการดีไซน์ให้มันเข้ากับยุคสมัย แล้วเป็น
เพื่อมัน
นี่แหละครับภาพที่ออกมาตามที่เห็น
เชิญคุณแม่
แล้วคนที่ทอผ้าผืนนี้นะครับก็คุณแม่สิงห์มาออกมาน้ำกันเดี๋ยวจะน้อย
พี่อ้อ พี่อ้อ
สิเว้าอีกอยู่เจอคณะบดีมันมา นี่ครับคือคนที่ทอด้วยมือ ทำเองตั้งแต่ขั้นตอนแรก
มายืนด้วยกันเลยแม่
นะครับอีแม่สิงห์เฮา
ถ่าย แก้วยังให้คุณรอถ่ายก็คณบดีก็ได้
แม่นบ่ทันให้กลับครับบ่ทันให้กลับ นี่คือต้นแบบจากชุมชนท่องเที่ยว ที่ผมพยายาม นะที่แรกผมตั้งไม้มันปั้นมือนะครับว่าอยากได้บันสารพี่อยากได้บันน้องพักแวนเป็นต้นแบบ แต่สุดท้ายก็คือเขาเห็นปัญหา คือมันบ่ชัดเจน มันก็เลยได้เลิกล่มกลุ่มไปก็เลยได้ไปหาคุณแม่ เพื่อนนี่ผู้เพิ่นเฮ็ดจริง เฮ็ดเอง ก็เลยได้มาคุยกับนางแบบที่ทำงานจิตอาสานำกัน ก็เลยว่าเข้าซอยกับเนาะซื้อผ้าเองเอาไปตัดเองแล้วก็ไปเดินแบบเป็นจิตอาสานี่คือการลงทุนของเพิ่น ซึ่งชุมชนเฮาในบางหม่องนี่คือถ้าเกิดว่าเอิ้นมาประชุมคือยังเอิ้นมานั่งฟังซีนี่เพิ่นจะถามหรือมีค่าน้ำมันบ่
มีการใส่สารเคมีด้วยไหมครับตอนย้อมคาม
ไม่ไม่ไม่
สีครามธรรมชาติ 100%
ธรรมชาติเลย100% 1000% ไม่ใช่ถึงร้อย
พัน
ถ้ามันตกสีก็คือแม่รับประกันได้เลยว่าเอามาคืนผ้านั่น บ่เคยเอามาวัดเลยค่ะเพิ่นก็มีการวัด การเฮาสิเอาไปผ้าคัดสรรนี่ก็ที่จังหวัดเพิ่นก็สิหาแนวมาวัดเครื่องของเพิ่นว่ามันมีสารเคมีบ่แต่เพิ่นบอกแม่รับประกันเลยว่าบ่มี ถ้าเอาไปใส่ล่ะคือคุณโอเนี่ยเพิ่นเอาไปใส่แล้วก็
ได้กี่ดาวครับ
ได้4 ดาวแต่ก่อนได้4 ดาวค่ะ
อันก็ มานี้เนี่ย ไม่ได้ มาสอนหรือว่ามาแนะนำอะไรมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ มาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็มี หลายสิ่งหลายอย่างที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเพราะว่าทางนักศึกษาหรือว่ามาหรือแม้แต่อาจารย์ที่มาเองเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยมาทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็ เหมือนกับว่า มีชุมชนหนึ่งนะครับผมยกตัวอย่างไป ชุมชนทำปลาร้านะครับ อาจารย์เนี่ยก็จะมีองค์ความรู้ในส่วนของการทำให้มันสะอาดให้มันน่ากินนะครับส่วนทำให้มันอร่อยเนี่ยสู้ แม่ๆอยู่บ้านไม่ได้ไม่มีทางนะครับอย่างเงี้ยนะครับเราก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าจะทำยังไงให้มันดูดีให้มันพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับเราจะได้ออกสู่ ตลาดโลกไปให้ไกลๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ในทาง รัฐบาลเนี่ยพยายามทำ อะไรนะพัฒนา soft skill ให้กับ ประเทศนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็น soft skill อย่างหนึ่งนะครับซึ่งเราก็จะ ร่วมกันพัฒนาไปด้วยกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเปิดหรือไม่ได้มาอะไรนะผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันบ้านนี่ตำบลสารพีใช่ไหมครับครับตำบลสารพีนะเพราะนั้นผมก็ต้องขอบคุณนะครับทาง เจ้าของสถานที่นะครับแล้วก็ทั้ง สมาชิกชุมชนแห่งนี้นะครับที่ได้ต้อนรับ ทีมงานอย่างอบอุ่นนะครับก็ทางอาจารย์เล็กอาจารย์อันเนี่ยบอกเดี๋ยวจะมาบ่อยๆนะครับ ยากลำบากแค่ไหนก็จะต้องมา <laughs> นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็อวยพรให้ประสบความสำเร็จในงานนี้ทุกคนครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อนาคตข้างหน้าปี2 ปีก็อาจจะมีการมาสุ่มตรวจแต่พวกผมก็คงไม่ได้มาเขาคงมีการมาสอบถามนู่นนี่
ว่า มีอยู่ได้ครับกลุ่มหนึ่งของราชภัฏที่กันที่มาช่วงก่อนมาส่งเสริมพวกที่เพิ่นมาพวกปักขาพวก ทอผ้า ก็มีนะ ผมแต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นของวิสาหกิจชุมชน
อ๋อแถวๆครับอันนี้ผมก็ถามมาอยู่คือโครงการราชภัฏโครงการเดียวกันยังไม่มีใครมาลง
เพราะว่าโครงการตัวนี้ครับ
ถ้ามาลงแล้วมันซ้ำมันจะไม่ได้
เพราะว่าเกิดมันเป็นของเขาที่พูดถึงเรื่องวิสาหกิจชุมชน
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้หลักก็คือสร้างรายได้ให้กับชุมชนจะรายได้มันจะมาวิธีการอะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้เกิดรายได้ครับ
ขอให้มาบ่อยๆในแต่แนวนั้นเพราะพี่น้องสิมีรายได้เนี่ยมีการ มีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ถือว่า
มันเป็นโอกาสของบ้านเฮาหั่นล่ะ
นะครับ ก็ดีแล้วดีแล้ว
มันไม่ได้ทุกในพื้นที่นะครับ มันจะในพื้นที่อุบลมันก็มาแค่นี้หมู่บ้านเดียวในตำบลเดียวแค่นั้น